โอเค ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตนะครับ ปลาดุกในบ่อพลาสติกนะครับ ก็ปลาอายุได้สามเดือนเลยนะครับ อ่า วันนี้จะพามาดูไซส์ปลานะครับ ในบ่อพลาสติกอายุสามเดือน โอเค ก็เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับการเลี้ยงเลยนะครับ อันนี้ปลาก็ได้สามเดือนเลยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็จะเลี้ยงต่อสักสิบห้าวันนะครับ ก็จะจับขายเลยนะครับ ตอนนี้ได้สามเดือนเลยนะครับ ผมปล่อยปลาไว้ สามพัน ตัวนะครับ ขนาดบ่อกว้าง สี่ยาวเจ็ด ลึกประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ ใส่ปลาไว้ สามพัน ตัว อันนี้ปลาก็ครบสามเดือนนะครับ เป็นโค้งสุดท้ายสำหรับการเลี้ยงแล้วนะครับ อีกประมาณสักสิบห้าวันก็จะให้คนมาจับไปขายแล้วนะครับอัตราการเจริญเติบโตก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจอยู่นะครับ สำหรับการเลี้ยงในบ่อพลาสติก มีหลายคนถามผมมาเกี่ยวกับ อ่า อาหารที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ก็ในเดือนแรกเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ เบอร์หนึ่ง โปรตีนสามสิบนะครับ ย่างเข้าเดือนที่สอง เปลี่ยนมาให้เบอร์สอง โปรตีนยี่สิบห้านะครับ อ่า แต่ผมจะมีอาหารเสริมนะครับ ฉีดพ่นใส่ในอาหารสำเร็จรูป ให้ปลากินทุกมื้อนะครับ วันละสองเวลาเช้าเย็น พอปลาได้ อ่า สามเดือนนะครับ ผมเสริมด้วยนะฮะ มันหมูนะครับ ให้ปลากินมันหมูนะครับ อาทิตย์ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ พอตอนนี้ปลาได้สามเดือนแล้วนะครับ ที่สังเกตด้วยสายตานะครับ ก็มี สาม สี่ ห้า ตัวโลนะครับ อัตราการเจริญเติบโตก็ทีถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ สำหรับ อ่า การเลี้ยงในบ่อพลาสติกนะครับ สำหรับเรื่องน้ำ อ่า ผมจะบอกว่า ผมอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ แล้วก็มีเวลาเยอะในการดูแล น้ำเนี่ย สองวัน ผมเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ ฮะ ในการเปลี่ยนน้ำก็จะเอาน้ำของเก่านะครับ ออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ในบ่อ แล้วก็เติมน้ำใหม่ลงไป ก็สองวันครั้งนะครับ ในการเปลี่ยนน้ำโอเค วันนี้ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวอีก สิบห้า วันก็จับขายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมายังไงก็จะมาอัปเดต อ่า ให้ดูอีกครั้งนะครับ ว่าเลี้ยง อ่า จะขาดทุนไหม ถ้าไม่ขาดทุนแล้วกำไรจะดีไหมนะครับ อ่า อีกสิบห้าวันเดี๋ยวรู้กันครับ จะให้คนมาจับขายแล้วนะครับ ที่สังเกตตอนนี้ก็ไซส์ปลาก็ประมาณ สาม สี่ ห้า ตัวโลนะครับ ครับผม โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงสิบห้าวันเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ อ่า จะจับปลาขายแล้ว เดี๋ยวจะมาบอกว่าคุ้มไหมนะครับ กับการเลี้ยงปลาดุกนะฮะ เป็นปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ในบ่อพลาสติก โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ